สวัสดีครับ จากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับ เจอกันทุก2 ทุ่มที่ช่องนี้นะครับผม วันนี้พี่เอานาฬิกา CASIO EDIFICE ตัวที่ขายดีมากตัวหนึ่งที่เป็นระบบพลังแสงของที่ร้านมาให้ดูนะครับ ขายดีต้องเป็นสีนี้ด้วยนะครับ สีที่ขายดีคือสีดำคลิปแดงนี่นะครับผมตัวเรือนกับสายนี่เป็น stainless steel นะครับทนทานกันน้ำ100 เมตร ใส่ลุยๆได้เป็นระบบพลังแสงนะครับ ขอบเป็นสีดำข้างในเป็นขลิบแดงนะครับผมเรียกว่าคือออกแบบมาเป๊ะๆสวยลงตัวนะครับเหมาะกับคนข้อมือกลางๆค่อนไปทางใหญ่ทำไมถึงเรียกว่าต้องค่อนไปทางใหญ่ทั้งๆที่เป็นขนาดมาตรฐานคือ 43 มิลเพราะว่าตรงสันเนี่ยมันทำเป็นนูนๆออกมานิดนึงมันทำให้เวลาใส่บนข้อมือคนมือหนาๆจะใส่สวยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย มีบอกวันที่ตรงนี้เห็นไหมครับมีบอกวันที่ด้วยนะครับเข็มสั้นเข็มยาวแล้วก็ตรงคลิปเนี่ยจะเป็นพรายน้ำเรืองแสงในที่มืดนะครับชุดนี้เป็นระบบจับเวลาถึงไม่โดนแสงก็ยังทำงานปกตินะครับเพราะมีพลังงานสำรองอยู่แล้วนะครับผมอยู่ได้ถ้าพลังงานสำรองเต็มนี่อยู่ได้ถึง 4-5 เดือนเลยนะครับหรือพลังงานเหลือไม่เยอะเนี่ยก็อยู่ได้เป็นเดือนนะครับเพราะนั้นสบายใจใส่กันไปยาวๆข้างในมันมีฐานชาร์จอยู่ก้อนหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ว่านาฬิกาพวกนี้ระบบพลังแสงไม่มีฐานมีครับเป็นฐานชาร์จนะครับแต่ชาร์จทีอยู่นานนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นครับตรงนั้นเราลืมไปได้เลยนะครับถ้าวันหนึ่งฐานชาร์จเสื่อมก็แค่เปลี่ยนฐานชาร์จเท่านั้นเองครับโอ้ยกว่าจะเสื่อมอีกนานนะครับเนี่ยดูรวมๆลายสายนี่นะ นี่ตรงนี้เป็นบานพับนะครับฝาหลังเป็นฝาเต็มนะครับ ตรงหัวเห็นไหมเขียน Solar Technology ถ้าหาของฝากนี่ตัวนี้ดูเลยนะครับใช้ได้เลยสำหรับคนแบบมือใหญ่ๆจะใส่สวยแนะนำนะครับผมราคาไม่แรงมากนะครับผมเดี๋ยวดูบนมือพี่นิดนึงนะครับมือพี่เล็กนิดนึงนะครับ เห็นไหมอยู่บนมือพี่แล้วเนี่ยเป็นแบบนี้สีมันสวยไงมันถึงขายดีสีแบบนี้นะครับผมเห็นไหม หลายมุม นะครับ มีตัวบอกระดับพลังงานด้วยนะครับเนี่ยบอกว่ามีพลังงานมากน้อยเราสามารถกดดูได้ด้วยนะครับเนี่ยดูหลายมุมก่อนเห็นไหม สวยครับแนะนำนะถ้าใครหานาฬิกาสไตล์ลุยๆหน่อยใช้ยาวๆทนๆเนี่ยตัวนี้น่าพิจารณามากเลยนะครับแนะนำเพราะเป็นตัวขายดีมากของร้านนะครับผม โอเคครับประมาณนี้นะ สนใจยังไงทักมาในไลน์ข้างบนครับเบอร์โทร add จากเบอร์โทรก็ได้หรือถ้าไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับผมจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้าแล้วเจอกันอีกที2 ทุ่มครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม